มีไฟผูกแขนแล้วจะตั้งมึงอยู่บ่
มันมีตัว
มัดให้หมดเลยเด้อ
ดีจ้ามื้อนี้มาพบกับสาวสกลของคำตากล้าเด้อ มาเลี้ยงปู่ตาสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานล่ะ
งวดนี้คือสิอยากบวกเลยงวดนี้
นับถือในหมู่บ้าน
ไม่ตก
มาบอกมากล่าวเพิ่น
เพื่อถูกผิดกัน
มาเบิ่งนำกันเด้อ ผู้ใดอยากได้เลขก็ขอเอา
โอ้ฉลาดเราเนาะสู
อืมเว้าโลดมันเป็นหยังเราไปอยู่ไปไสมาไสก็ คันจูจะหาแลนปะทะปะทังก็ เอิ้นใส่ยกมือขึ้นหักดอกไม้โป่งไว้บ่หาแต่จุดตะธูปดอก
เอออีหลีข่อยคือกันแหละ
เอิ้นใส่ว่าจังซั่นจังซี่ผู้ดีทั้งหลายไปตลอดปลอดภัย
ข่อยออกไปกลางแจ้งแล้วเด้
เออก็
ห้องใส่คือ
เปิดกันแน่แน่
ห้องใส่ก็ได้อีนี่แหละ
มัน
บ่เป็นตาได้เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
คนหลาย มันดีขนมเอามาอยู่
เออมันเด้ฟัง
มาเปรี้ยวมากินกัน นะ ครับนี่
สมมติสมมติ
เฮ็ดจังได๋สิแก้ได้เลยกูบ่มีเลยเมื่อแกะหมด อันนี้บ่มีเลย
เอามาประหารสองกอกสองข้างนะ เห็นที่บ่ถูก
อืม เงินใส่อยู่นั่นละมือ จุด
เออมึงนั่งเนี่ยนั่นบ่เห็นเขาแต่ว่านั่งอยู่ที่ มึงเฮ็ดอันนั้นนะ งานก็บ่ได้มานั่นจะตั้งเนาะ
บ่ได้มาแล้วเพิ่นบอกเดี๋ยวให้มัน อันนั้นก่อนสิมาท่าน
ลูกอันพ่อตุท่านคือกัน อยู่สมุทรปราการ โอ้ยอยู่สมุทรสาครบ่มันอยู่มาฮอดครึ่งทางแล้วพอแล้วบ่ต้องมาดอกเพิ่นว่า
ไป
ลุกขึ้นอีใจบ่คืออีหยังนะระวังอยู่สมุทรสาคร
ดีใจแล้วมาอยู่เดี๋ยวนี้มา
อีใจมันอยู่อันนคร
มาดูมามั่งกันหน้ามันอยู่เดี๋ยวนี้มันวานก็ลงไปเป็น ลงทุนประมาณสี่
อีเอ้ยมันหั่นล่ะ
สาม
แล้วว่ามันสิมามาฮอดครึ่งทางแล้วก็ลุกขึ้นแล้วว่าเพราะว่ามันอยู่บ่อนมันบ่ถูกหั้นนะ
น้องมันอันนี้มานี่เอียนอำไพอภัยมันอีไพมานี่
เออเอ้ยมันหั่นนะ อยู่บ่อนมันเป็นเลยแล้วว่าเราก็เลยบ่ต้องมาเลยยกเลิกเลยก็เลยลบคืน
น้อยเขาบ่ให้มาเดี๋ยวแจก ประกาศ ประกาศมุสาคร
อยู่สมุทรสาครเหรอเขาอยู่
มุสาครประกาศมุสา
อืม
นางพระประเดี๋ยวนะ
อืม
หา ใส่บัดนี้
ละ เอา ไก่ก็พอดีเลยพอดีแขวปู ข้อยก็นึกว่ามันสิอัน บ่อันนั้นนะนึกว่ามันไก่เหนียวไก่อันพอดีเลย
เออกินน้ำเด้อปู่เอ้ยบัดนี้ น้ำก่อน กินเหล้ากินอะไร เรียนมาซึก พาไปพามาแบบนี้ โอ้ยถูกกินคือมามิ่งเนาะ เหล้าเด้ออันนี้เหล้าอันนี้น้ำ น้ำแดงเลยปู่เอ้ยกินน้ำแดงน้ำขาว อ๋อ ไปพี่ นี่ยาสด เนาะ น้ำที่กัน ไป ที่โคลาแฟนต้า แล้วจะสูบยาเขาแล้วก่อน เออ จะซื้อสิ่งนี้ เขาเราจะกินข้าวหวานกู จะให้กินหวาน เฮ็ดจังได มาบอกให้เพิ่นบ่มาบอกให้
อืม
เพิ่นได้รู้จักบ่
อืม
ไปทำการทำงานแล้วมาเลี้ยงมาเกือเพิ่นเนาะ
อืม
เออ
นุชสุนันทา
อืมเพิ่นรู้จักดอกอีนุชลูก
<laughs> ชื่อนุช เออ
อ้าวปู่เอ้ยมาเลี้ยงมาเกือได้อีนุชลูก หลาน ปู่หั่นละลูกในบ้านหลานในสวนของปู่หั่นละ
อืม
เออลูกกับเจ้าสันกับเจ้ายัน มารักสมรักษาให้ปู่เบิ่งดูแล ฝากฝังไว้เขาไปทำการทำงานพุ่นละเมืองลพบุรีพุ่นละเมืองลีเมืองข้างนั้นพุ่นละ
ห้องทุกคนในเออถงอีเหมียว
ราชบุรี
อืมราชบุรีลพบุรีไปทางพุ่นละเขาอยู่พุ่น
ห้องแต่ทุกคนเออถงอีเหมียวอีนุชเอออีเหมียวเออ
อืมให้รักสมรักษาเขาได้เบิดทุกคนได้ในวงตระกูลของ
เออ
แม่ตู้แก้วพ่อตู้ใจรักสมรักษาเขา
หมดบ้านพร้อม
เออเขาบ่ได้ถิ่มได้ปาดอกก็มาเลี้ยงมาเกลือเขาเอื้อนใส่ก็ได้มาแก้มาปลดเลยเด้อ อย่าว่าบ่แก้บ่ปลดได้เขาเอื้อนใส่ก็ไปทำการทำงานปู่ก็ได้ช่วยเหลือให้ทำการทำงานเรียบร้อยแล้ว พอดีเขากลับมาบ้านก็มาเลี้ยงให้ปู่ได้กินได้อยาก เอา เราให้ใกล้ตัวให้เบิดตัวตัวแนวแล้วละน้ำแดงน้ำขาวน้ำเหลืองผู้กินบัดนี้ มาคารวะปู่แล้วบัดนี้ ปู่ได้อยาก จุดธูปนะเอา จุดธูปอธิษฐานเอาใส่ไฟให้
เทียนไต่บ่
ใส่ใส่รถ ใส่ได้
เทียนกับลงมา
เอาจะอ่านถูก
สามดอก
ธูปสามดอกจุดรถ
ไปน้ำพะไง
เอาเทียนก็จูดแล้วก็ไปตั้งไว้สิ ตั้งไว้ทางใต้ฮะ
เอามาตั้งเป็น
จุดธูปมันสบายจุดเทียนสบาย ดูแลลูกเต้าเล่าหลานล่ะก็บ่ได้ถิ่มได้ป้าหรอกเขาจะมาแนมมาเบิ่งนี่ล่ะ
เอาใส่อันนี้มา
ให้เขามีโชคมีลาภได้ไปทำงานทำงานให้เจ้านายฮักหอมเขาได้ ไปกับแฟนกับผัวหั่นล่ะเขาอยู่ดีตลอดปลอดภัย
เอาเอาตั้งเอาไว้เลย
ไปใส่มาใส่ก็ได้ เบิ่งให้แย่งเขาจะถิ่มอย่าปาเขาให้เบิ่งกูก็อยู่ในบ้านหลานในสวนคือเก่า
โอ้ยอยู่นี่น้ำเดินหมด
โรคภัยไข้เจ็บไปนี้ไปไกลโควิดโควิดไกลพูนไปเมืองไม้ลมแบงแดงแก้วไปจะมาอยู่บ้านเฮาไปไกลๆไปอยู่ภูอยู่เขาประเทศ
ใส่กิน
เวียดนามประเทศลาวพุ่นล่ะบ่ต้องให้มาอยู่ใกล้เฮาดอก รักษาบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเบิ่งผู้ไปอยู่ใกล้ผู้ไปอยู่ไกล กรุงเทพกรุงไทยเมืองล่างก็ได้ ตลอดปลอดภัย แกงเหนียวมะเขือผู้ที่กินได้ยาก ยาปากปิ้งหมากทองคำยาสองกอก เบิด ทุกแนว ใส่กันขึ้น ที่ไหนก็ได้คนมาปรารถนา เงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง โอ้ เรื่องน้ำอะไร การเอาคิดจังไดก็ได้เหมือนกันล่ะ
เอาใส่แต่เพิ่นนี่ก็ได้บ่ไม่ตั้ง
เนี่ย ระวังจะเบิ่งว่าไฟมันที่ไหม้ไปฮอด ใบไม้ใบหยังไม้ละหม้อก็ได้ดอกเป็นหยังดอก
เออเฮาเมื่อหาจังหมด แต่แต่ตัวนี้ก็ได้เนาะ
เออ
แต่
อันนี้ก็ยังพ่อโสธรเลย ผู้เพิ่นปกปักรักษา ในเมืองไทย
เออ อัน
ได้เบิ่งได้แยงฮะ ตอนน้ำไม่กินให้อยาก อธิษฐานเด้อผู้รักษารักษาลูกหลานได้ไปทางไหนมาทางไหนก็ได้
เอาเทียนไปใส่ก็ได้ก็ได้ ผู้อันพุทธโสธรที่ตูไปได้รูปเห็นจ้ะ
ตลอดปลอดภัยแคล้วคลาด อันตรายทั้งปวง
เหรอเออ โสมาจัง
มีโรคภัยไข้เจ็บมากายใกล้ ทำงานกันมันคล่องมันแคล่ว
ถูกไปต้องใจ
ผู้เป็นนักรบได้อันนี้ก็ได้
เออ
ประวัติเพิ่นเป็นฮอด
เอาไปอีเบลไปได้แม่นกับภาพไปได้อยู่ผลได้ล่ะนี่อยู่วัดเล่าผลเด้
ฮอดแต่โสธร เป็นฮอดนักรบนักเลงพวกเพียบประวัติเพิ่น
ถามเอา
เทียนมันพึ่งนะ โอ้เดี๋ยวเราจะมาเก็บมาเล่นบริเก็บหรอก เชื่อใหม่นะ ว่าหมู่มาแล้วแบบลืมพูดเชื่อเว้ย คือแล้วปีนี้เออ ลูกหลานก็ แต่โรคภัยไข้เจ็บมาอยู่มัน เมืองไทยเพิ่นบ่ได้มาให้ชุ่มให้นุ่มดอก เงี้ย
เออชุ่มนุ่มกันแล้ว
มันอยู่ไกลบ้านเฮาเด้ ไปไกลๆ
หกหกสิบเอ็ดเด้อนุชเด้อเหลือเด้อนุชเลข
อืม
อืม
เดี๋ยวเจ้าเขียนไว้ให้แล้วเนี่ย
แม่ ลูกมีลาบเด้อ
เบิ่งเอาเด้ออยากได้ก็ขออธิษฐานเอาเด้อ ตาจำ
ไม่ดีเขาจะเขียน
เขียนเรียกนี่ไว้เมื่อกี้
เออ
นะ รวมสมบูรณ์ บรรยากาศ
พอจะอยู่ดีมีแห้งดอก
อืม
คนนะ
เนาะเงินมาน้ำหลังดอก
เออ เงินทองของใช้ก็สิค่อยหาเอาดอก
บายแล้วพ้อกันคลิปหน้า
สุขภาพแข็งแรง